สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ
สบายด สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ก็มาอยู่กับสองน้องเอื้อยเฮาอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับ
น้องน้องเอื้อยบอม
น้องบอมเอ้ยเอ้ยบอมและน้องยู
เอื้อยบอมและน้องยู <laughs> เพิ่นก็สิสับสนเลยเนาะ <laughs> มื้อนี้พวกเราสองคนก็บ่ได้ไปไสเนาะก็คือมื้อนี้เป็นวันหยุดบ่ได้ไปโรงเรียนเด้อ
สำหรับวิดีโอนี้เนาะเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปเบิ่งแล้วก็ไปฟังนิสัยของคนไทยที่แท้จริงนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ของคนลาวเฮาที่ได้ไปอยู่ไทยเนาะ หรือว่าแรงงานลาวเฮาที่ได้ไปอาศัยเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ได้ออกมาแชร์แล้วก็มาเล่าประสบการณ์
แม่น ตัวจริงเลยเนาะ
ของเพิ่นแม่นตัวจริงของเพิ่นที่ได้เจอเนาะทุกคนว่านิสัยของคนไทยเป็นแบบนี้เพิ่นปลูกฝังมาแบบนี้นี่เองเนาะ
โอ้ขนาดว่าได้ฟังแบบนี้แล้วก็เป็นตาตื่นเต้นตื่นใจเนาะน้องยูเนาะอยากไปฟังไวๆเนาะว่าเพิ่นเว้าหยังเด้เนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบใจช่องดีๆจาก M Channel เนาะทุกคนที่เพิ่นได้ออกมาเล่าประสบการณ์ตัวจริงให้ฟังเนาะ
เออ แม่น และออกมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ตัวจริงที่เพิ่นได้เจอมากับตัวเนาะว่านิสัยของคนไทยที่แท้จริงมันเป็นแบบนี้นี่เองพี่น้อง หลายคนยังบ่เคยเห็นแม่นบ่ไปเดี๋ยวเราสิไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะว่าเป็นแบบใดกันแท้เนาะ
มื้อนี้ เบมสิมาคุยเรื่อง นิสัยของคนไทย เพราะ เพราะหน้าปกเบมก็เขียนว่านิสัยของคนไทยเป็นแบบนี้หรออย่างประมาณนี้เนาะ เฮาสิมาคุยเรื่องนิสัยความเป็นระเบียบของเพิ่น เพิ่นอยู่กันแบบใดบ้านเมืองเพิ่น <coughs> อยู่แล้วคือแบบ เฮารู้สึกถึงความแบบว่าสะดวกสบายถึงความบ่ค่อยเอาเปรียบกัน ถึงความมีน้ำใจซึ่งกันและกันความมีระเบียบวินัยของบ้านเมืองเพิ่นเนาะ ยกตัวอย่างนะความเป็นระเบียบเนี่ย เบลจะยกแบบว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลยแล้วก็ สิ่งที่ว่าเอ็มเว้านี่ว่าเอ็มบ่ได้มีผู้ใดมามาเล่าให้ฟังหรือว่าเขาไปเบิ่งจากคลิปคนอื่นแล้วเขามาเอามาเว้า คือที่ว่าเอ็มเอามาเว้าคือว่าเอ็มเห็นกับตาแล้วเขาใช้ชีวิตประจำวันแล้วเขาเห็นเห็นทุกวันว่ามันเป็นแบบเนี้ย ก็เลยเอามาเว้าเนาะ อันนี้คือเว้าจากใจแล้วก็เขาเห็นตัวจริงแล้วเขาก็มาเว้ามาเว้าสู่กันฟังเนาะ เขาสิเห็นแบบ หลายๆหลายๆที่คือเป็นที่แบบสถานที่บริการหรือว่าเป็นห้างร้านต่างๆร้านขายของข้าวต่างๆเนี่ยความเป็นระเบียบวินัยของเพิ่นเนาะเพิ่นสอนกันมาตั้งแต่รากฐาน อ่าเด็กๆจนเป็นผู้ใหญ่จนถึงขั้นบริหาร เป็นระดับเป็นบริหารประเทศเนาะเพิ่นก็สิสอนกันมาแบบเนี้ย คนไทย เพิ่นเห็นว่าเวลาเพิ่นไป ซื้อของหรือไปเฮ็ดอย่างต่างๆทำธุรการอย่างต่างๆเนี่ย หนึ่งถ้าเป็นสถานที่ใหญ่ๆเนี่ย ต้องมีบัตรคิว ไผมาก่อนได้ก่อนไผมาหลังก็ได้หลังไผมาที่สองก็ได้สองที่สองเนาะ บ่มีการลัดคิวนะสำหรับคนไทยนี่เพิ่นคือการลัดคิวนี่ถือแบบ บ่าวเอ็มยังรู้สึกถ้าแบบเฮาเฮาไปเฮ็ดผิดพลาดหรือว่าไปลัดคิวหรือไปเฮาบ่เห็นเนี่ย เฮาไปแล้วเอ้ยเฮาเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาก่อนเฮาไปเอาก่อนเนี่ยเฮารู้สึกโอ้โหผมนี่เป็นคนเลวขึ้นมาเลยนะ ในความรู้สึกนะแบบว่ามัน พอเฮามาอยู่กับสังคมเพิ่นแล้วเฮาก็ เฮาก็เริ่มแบบว่า เข่งขัดกับการมีวินัย ต่อสังคมเนาะเวลาเฮาไปตาม สถานที่สาธารณะอย่างต่างเนี่ยเฮาก็แบบ รักษาวินัยเฮาคือกันมีระเบียบต่อสังคมเนาะมันก็จะน่าอยู่คือบ้านเพิ่นเนาะเวลาเวลาเพิ่นไปซื้อของทุกอย่างเนี่ยเห็นบ่เพิ่นสิแต้วต่อแถวเป็นสายเลย บ่มีนะไผที่แบบว่า
โอ้โห
มาแบบยอกๆเก๊กๆกันมาแล่นตัดหน้าเอ้ยเพื่อสิเข้าก่อนเนี่ย
ต่อแถวกันไปเลยเนาะ อ่าต่ออยู่คันไดหัว
หรือมีไผเคยเห็นบ่บอกเพราะว่าบ่เอ็มบ่เคยเจอที่แบบว่าเฮาไปซื้อของปึ๊บเฮาต่อแถวแบบ แล้วก็สิมีคนหนึ่งถือของมาโดยที่แบบว่าบ่สนใจสิต่อแถวย่างไปลัดเข้าคิวเนี่ย บ่มีนะ อ่าบ่เอ็มบ่เคยเห็นนะประเทศไทยนี่ ถือว่าเรื่องเรื่องการลัดคิวหรือเรื่องการ อ่าเคารพซึ่งกันและกันนี่เพิ่น เพิ่นนับถือแฮงนะอันนี้เพิ่นบ่ให้มีการลัดคิวเลยถ้าเจ้าลัดคิวนี่ก็สิแบบ ถือว่าเป็น เอิ้นหยังวะแบบโอ้ แบบ คงสิแบบรู้สึกผิดนะนะทุกคนแบบแอนตี้แฮงกับการที่แบบว่า ไปลัดคิวไป ไปเฮ็ดของพวกเนี้ย คนที่ผมผมมีระเบียบวินัยเนี่ย คือสำหรับคนไทยแล้วเพิ่นถือแฮง เพิ่นสิปลุกปั้นลูกหลานเพิ่นหรือว่าสร้างรากฐานการมีระเบียบวินัยนี่แฮง ถือว่าเป็นประเทศที่แบบน่าอยู่ประเทศนึงนะที่แบบ บ่าวเอ็มว่าสุดยอดคือกัน เพราะว่าสิ่งที่ บ่าวเอ็มเห็น อ่าเฮามองแบบมองรอบๆข้างเนาะบางทีเฮาก็ไปเจอแบบในคลิปในอย่างที่แบบว่าเห็นสำหรับคนไทยเพิ่นต่อแถวยาวสมมุติว่าพันคนเนี่ยต่อแถวแบบ อ่าต่อแถวฉีดวัคซีนอ่ะ คือพันสองพันคนเนี่ยเพิ่นต่อแถวยาวไปพุ ต่อแถวลายแถวอะไรเพิ่นทำเป็นแบบเป็นแบบต่อแถวเลยนะเพิ่นทำเป็นขั้นเป็นตอน แต่กลับกันเฮาเห็นบางประเทศนะก็บ่แม่นว่า เฮาเว้าว่าสิไปเว้าว่าประเทศนั้นประเทศนี้คือในโลกเนี่ยเฮาเห็นในคลิปบ่หรือในข่าวนะหยังบางประเทศไปซื้อของไปหยังคือลัดคิวกันบางประเทศแย่งซิงกันตีกันก็มีเฮาเห็นหลายๆประเทศหลายๆคลิปก็เคยเห็นออกมาเนาะแต่ว่าเฮาหันมามองว่าประเทศไทยเพิ่นนี่
โอ้
เป็นคนเรียบร้อยเนาะถือว่ารู้จักต่อคิวรู้จัก รู้จักหน้าที่ตัวเองอะนะ เพิ่นรู้จักแบบว่ารู้จักคำว่า ระเบียบ คือสร้างกันมามันก็เป็นสร้างมาจนเป็นจิตใต้สำนึกกลายเป็นนิสัย กลายเป็นประเพณีกลายเป็นวัฒนธรรม คือ จนจนคำว่าใช้คำว่า วัฒนธรรมไทย คือมันจะโผล่ขึ้นมาในหัวเขาเลยว่า เป็นคนอัธยาศัยดี อ่ามีเมตตา มีน้ำใจ มีความเป็นระเบียบวินัย ซื่อสัตย์คือมันมันสิโผล่ขึ้นมาเลยในหัวเขาถ้าแบบว่าวัฒนธรรมไทยเป็นยังไง มันก็คือสิโผล่มาเลยเนาะ อ่าบางคน แบบว่าก็มีคนว่าว่าเอ้ยบ่าวเอ็มนี่ อวยประเทศไทยหรือจังจังซั่นทีเนาะบ่ บ่าวเอ็มบ่ได้อวยนะแต่ว่าคือคือบ่าวเอ็มสิให้เบิ่งอันนี้ เห็นกระดาษแผ่นนี้บ่ เนี่ย สิมีจุดดำอยู่นี่ จุดดำบ่กี่จุดจุดนี้จุดนี้เนี่ยกระดาษแผ่นขาวๆเนี่ย ทุกประเทศทุกสังคม คือประเทศไทยก็ ก็สิว่าว่าแบบดีแบบร้อยเลยก็ก็บ่ถึงขนาดนั้นเนาะเพิ่นก็สิมีอยู่จุดดำๆแต่ว่าเราต้องมองเนี่ยจุดดำๆเนี่ยคันบ่ใส่แว่นคันบ่เห็นคันบ่ตั้งใจเบิ่งก็สิบ่ ก็สิบ่เห็นอันนี้คือเปรียบซะว่า ทุกสังคมก็ต้องมีคนที่บ่ดีปะปนอยู่แต่ว่ามันมีน้อยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก มันก็เลยแบบว่าบ่เอ็มเจอแต่สิ่งที่ดีๆเจอแต่ว่าสังคมแบบการเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะก็เลย บ่เอ็มก็คิดว่า ถือว่าดีแฮง ถ้าบ่บ่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแบบเกือบๆก็อาจจะมีเศษเปอร์เซ็นต์ที่แบบดำๆจุดนั้นทุกคนอย่ามองไอ้จุดดำๆนี้ บ่เอ็มอยากให้ทุกคนมองว่าไอ้แผ่นกระดาษเนี่ย คือบ่เอ็มบ่เอ็มสิเลือกมองแบบว่ากระดาษที่แผ่นขาวๆนี่คือ ขาวๆลายๆกว้างๆนี่คือความดีของเพิ่นอาจจะมีสิ่งที่แบบว่าคนที่แบบบ่ดีก็มีแต่มันเล็กๆน้อยๆมันมีบ่กี่เปอร์เซ็นต์เอง คือสังคมเพิ่นประมาณนี้เนาะ ก็ บางคนว่าเอ้ย ว่าบ่เอ็มมาอวยมาบ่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 ได้มาอวยเนาะคือบ่เอ็มเห็นแล้วเฮาบ่เคยเจอที่แบบเวลาเฮาไปตามสถานที่สาธารณะต่างๆหรือไปซื้อของเฮ็ดหยังต่างๆเนี่ย เฮาบ่เคยเจอแบบเพิ่นมาลัดคิว บอกว่าเพิ่นสิไปแบบ โรงพยาบาลธนาคารหรือว่าตามเอกชนต่างๆที่แบบแรงง่ายๆเพิ่นก็สิมีบัตรคิวถ้าแบบแรงบ่ใหญ่ก็สิมีซื้อกับคงกับข้าวนี่เพิ่นก็สิต่อคิว มันเป็นจิตใต้สำนึกไปแล้วมันเป็นนิสัยของคนไทยไปแล้วที่ทุกคนต้องต่อคิวอันนี้คือการเป็นระเบียบวินัยของบ้านเพิ่นเนาะ อ่าทุกๆประเทศที่เขาเบิ่งบ่าวเอ็มนะทุกๆคนถ้าอยากให้แบบ บ้านของท่านบ้านเมืองของท่านเป็นเป็น แนวใดให้มันน่าอยู่ให้อยู่แล้วแบบสบายใจมีระเบียบวินัยก็ควรสิเอาแบบนี้เป็นเป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างเพิ่นนี่ไป ไปปรับปรุงเฮาก็บ่แม่นว่าทุกประเทศบ่มีระเบียบวินัยนะ คือมีแต่บางประเทศมันก็มีแบบมันจะ มีระเบียบแต่ว่าบ่ค่อยปฏิบัติกัน คือบางประเทศเนี่ย สร้างกฎขึ้นมา แต่ไปๆมาคนที่สร้างกฎนะ อ่าเจ้าที่ที่สร้างกฎนะ ทำผิดซะเองอีกเนาะ บางประเทศนะ บ่แม่นประเทศใดประเทศหนึ่งคือในโลกนี่ครับ เนาะฝากไว้นำเนาะนี่ก็ได้บ่แม่นว่านั้น บัดนี้ คนไทยเพิ่นสร้างกฎ เพิ่นสร้างกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ของของเพิ่นเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เพิ่นสร้างขึ้นมาเพิ่นบ่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อว่า ให้คนใดคนหนึ่งปฏิบัติได้ เพิ่นสร้างขึ้นมาถ้าเพิ่นสร้างปึ๊บเนี่ยคือสร้างขึ้นมาแล้วต้องปฏิบัติทุกคนทุกคนต้องปฏิบัติคือสร้างขึ้นมาเนี่ยบ่ว่าเจ้าจะเป็นเจ้าเป็นนายหรือเป็นนายใหญ่เป็นระดับรากหญ้าหรือว่าเป็นระดับแบบขั้นสูงสุดก็ตาม เจ้าต้อง อัน เจ้าก็ต้องทำตามกฎที่เพิ่นสร้างไว้ เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็มีจิตใต้สำนึกอยู่แล้วเนาะเพราะฝึกสอนกันมาตั้งแต่เล็กจนโตคือว่าละ เพิ่นก็เฮ็ดเพื่อให้ลูกหลานเห็นว่า สิ่งตัวนี้มันบ่ถูกนะ กฎระเบียบมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะเพิ่นบ่ได้แม่นสิว่าเอ้ยโอ้มีอำนาจหรือว่ามีหยังแล้วเฮ็ดอะไรก็ได้บ่แม่น เพิ่นก็สิพยายามทำตามกฎระเบียบที่สร้างตั้งขึ้นมาให้เพื่อให้มันเป็นระเบียบวินัยต่อสังคมให้ลูกหลานได้เห็นเพื่อไปปรับใช้นำใช้ในชีวิตประจำวัน แล้ว ถ้าคนทุกคนเฮ็ดจังซั่นสังคมมันก็สิน่าอยู่ขึ้นเนาะประเทศมันก็สิเจริญทุก ทุกชาติทุกคนเข้ามาในภายในประเทศมาเห็นแล้วเขาก็อยากมาอีกเพิ่นคิดแนวนั้นแหละ เพิ่นบ่ได้มองว่าเป็นเกียรติหรือศักดิ์ศรีนะ เพิ่นคิดว่ากฎหมายคือกฎหมายกฎคือกฎสร้างขึ้นมาแล้วต้องปฏิบัติทุกคน มันเป็นอย่างนั้นแหละตามเพิ่นอันนี้คือบ่เอ็มเห็นนะ บ่ได้ยินผู้ใดเล่าคือฟังหรือว่าบ่ได้นั่นคือเฮาเฮาเบิ่งแล้วเห็นแล้วเพราะบ่เอ็มเป็นคนที่ มักสังเกตเวลาเฮาไปเห็นเอ้ยบ้านเพิ่นคือเป็นจังซี่เพิ่น สังคมเพิ่นเป็นจังซี่เนาะแบบน่าอยู่เฮาก็คอยปรับปรุงคอย คอยแบบ อ่าพยายามแบบว่าเฮาก็ปรับหาเพิ่นคือกันเขามาอยู่นำเพิ่นเฮาก็กลายเป็นกลายไปว่าเฮาเฮาก็เป็นมีจิตใต้สำนึกคือกัน รู้สึกว่าบางทีเฮ็ดผิดกฎแบบกฎแบบเวลาเฮาไปในสังคมแบบให้ผิดกฎนะโอ้ยรู้สึกว่าตัวเองนี่รู้สึกว่า เลวมากเลยนะ <laughs> แบบเท้าเฮ็ดผิดกฎนะบ่ฮู้เป็นหยังนะมันเฮาก็เป็นคล้ายๆว่ามีจิตใต้สำนึกคือกัน อีกอย่างคือก็คือคือกันเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนี่ค่อนข้างที่แบบว่าทำขึ้นมาแล้วเพิ่นพากันรักษากฎระเบียบ หมายถึงว่าคนไทยเพิ่นมีกฎระเบียบ มีวินัย มีเพิ่นสร้างกฎระเบียบสร้างให้คนมีวินัยสร้างให้คนมีจิตใต้สำนึกจนกลายเป็นนิสัยถึงว่านิสัยของคนไทยเป็นจังซี่บ่นิสัยของเพิ่นคือจังซี่ล่ะ เพิ่นสร้างมาจนมี มีจิตใต้สำนึกมีระเบียบวินัยสร้างมาจนเป็นนิสัยกลายเป็นวัฒนธรรม กลายเป็นสังคมไทยคือถ้าบอกว่าคือว่าเห็นว่า คือถ้าเป็นวัฒนธรรมไทยคือแบบไหนเฮาสินึกภาพขึ้นในหัวเลยว่าเป็นคือบ่เอ็มเว้ามาเนี่ยเนาะ ก็คืออันนี้ข้อดีข้อเสียเนาะเฮาก็เบิ่งเอา บ่เอ็มสิค่อยมามาเจาะแต่ละอันนั้นเพราะว่าบ่เอ็มเป็นคนอยู่พี่ก็เฮาสิพยายามเจาะให้คนที่เข้ามาเบิ่งในในช่องของบ่เอ็มว่าอันใดข้อข้อใดดีข้อใดเสีย เป็นอย่างประเทศเพิ่นอย่างเจริญเป็นอย่างประเทศ มาบางที่รอบข้างหรือว่าต่างๆยังบ่เจริญ บ่เอ็มบ่ได้มีเจตนาที่มาเว้าเพื่อให้เว้าแบบเพื่อให้คนมาแบบดูว่าเอ้ยประเทศนั้นบ่ดีประเทศนี้บ่ดีบ่ได้บ่ได้คิดถึงท่านเนาะเฮาแค่มาเว้าเพื่อเป็นความรู้เป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทุกคนก็มีข้อคิดแต่ละคนก็มีความคิดอย่างใดใดก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เอาเอาสิ่งที่เราเห็นแล้วคิดว่ามันดีมาเว้าสู่กันฟังแล้วก็เพื่อให้ไปปรับปรุงกันเนาะอีกอย่างที่มันดีก็ปรับปรุงต่ออีกอย่างที่มันบ่ดีเขาก็มาแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนการกระทำเพื่ออย่างเนาะเพื่อที่นั่นแหละเพื่อที่สร้างของเฮาแหละเพื่อที่ประเทศเฮาสิได้เจริญประเทศของท่านสิได้เจริญเนาะข้อใดดีก็เอาข้อใดเสียก็บ่ต้องเอาแค่นั้นเนาะละคือตามนั้นล่ะฮักแพงเก้าพี่เนาะฮักแพงกันไว้อ่ามีน้ำใจต่อกันเพื่อนมนุษย์เนาะทุกคนเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้เบ้าเอ็มเนาะ
เป็นจังใดกันแด่พี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งจบไปแล้วเนาะ
แม่น
กะสีฟดๆอยู่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปบ่เป็นความสุขเลย <laughs> เพราะว่าอยู่ข้างห้องน้องแฟดอยู่ห้องเช่าน้องแฟดเนาะอยู่ทางหน้านี่เพิ่นกะเฮ็ดร้านเสริมสวยกะสีสีฟดๆอยู่หน่อยนึงเนาะถ้าว่ามีหยังเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง
แม่นเพิ่นก็เฮ็ดร้านตัดหยิบไปพร้อมเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเราได้ฟังเรื่องราวดีๆแล้วเนาะอันนี้ก็คือนิสัยของคนไทยที่แท้จริงเนาะ
แม่นอู้
ก็คือ
ได้ฟังแล้วเนาะ
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเพิ่นเป็นระเบียบวินัยหลายเนาะ
เหมือนกับเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะ
แม่น คือแบบเพิ่นตั้งกฎมาบ่ว่าสิผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้เล็กผู้ใหญ่อันเด้อเพิ่นบ่ได้บังคับเนาะคือมันเป็นอ่าจิตใจไปแล้วเนาะจิตอ่าเพิ่นเอิ้นว่าจิตใต้สำนึกไปแล้วว่าซี่เนาะพี่น้องประมาณนี้เลยเนาะแม่นเสียงมาอีกแล้วพี่น้อง
แม่น
<laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะเราได้ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจเนาะอันนี้ก็คือจากอ่าปากของบ่าวลาวเนาะคนหนึ่งนั่นก็คือบ่าวเอ็ม
แม่น
Channel นั่นเองเนาะที่ได้ไปเป็นอ่าแรงงานลาวอยู่ไทยเนาะเพิ่นก็ได้รู้มาหลายอย่างแฮงเนาะว่า
แม่น จากประสบการณ์ตัวจริงเลย
แม่นจากระเบียบวินัยอีหยังต่างๆที่อยู่ไทยเนาะเพิ่นมีระเบียบวินัยหลายเนาะทุกคนนะคะถ้าใครอยากไปฟังเรื่องราวเต็มๆอยู่ช่องเพิ่นก็สามารถไปอ่าส่งคลิปของเพิ่นได้เนาะทุกคนชื่อช่องว่า
แม่น
เอ็ม Channel เนาะพี่น้องจังใดก็คลิปนี้เราก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เราอีกเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเนาะและที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาของพวกเราเด้อเพื่อจะเป็นรายได้เสริมให้สองคนเราเนาะทุกคน
ให้เนาะ กะถ้าว่าเราเว้าอย่างผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะอันนี้ก็คือ
ขอโทษหลายๆเด้อ
อ่าพาพี่น้องทุกคนมาเบิ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอ่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเนาะอันนี้ก็คือขอชื่นชมเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวเราก็
แม่น ยังอันนี้ก็
ยังอันนี้ก็คือ
ยังบ่เคร่งครัดปานใดเนาะ
ยังบ่เคร่งครัดเรื่องระเบียบในการต่อคิวนี่แหละเนาะพี่น้อง
แม่น
มื้อนั้นก็ไปเซเว่นพี่น้องหลายคนก็คอมเมนต์อยู่เนาะก็
ว่าอ่าบ่มีการเป็นระเบียบปานใด
แม่นอันนี้ก็คือเราก็ยอมรับความจริงเนาะว่าประเทศเราก็คือยังบ่เคร่งครัดเท่าระเบียบเพราะประเทศไทยแท้เด้พี่น้องประเทศไทยเพิ่นจะมีระเบียบวินัยหลายเนาะคือต้องต่อคิวกันป้าเห็นแล้วก็แบบ
แม่นแม่น ยาวยาวเหยียดเลยเนาะ
แม่น โอเคคลิปนี้เราก็สิลาไปก่อนเด้อเนาะค่ะ ขอบใจเด้อทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเราเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย